เตือนคลิปนี้อาจมีคำหยาบคายนะจ๊ะทุกคน ใครที่รับไม่ได้หรือว่าอะไรก็ไปหาคลิปอื่นดูนะจ๊ะในช่องมีเยอะแยะมากมาย <laughs> ก็คือคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบเล็กน้อยถ้าใครรับได้หรือว่าใครอยากดูเพื่อความบันเทิงก็สามารถดูได้นะจ๊ะเออก็คือเตือนแล้วนะคะใครจะดูถ้าใครไม่ชอบคำหยาบก็ปัดคลิปนี้ทิ้งได้เลย CONYZ แนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน Oh my gosh คลิกเลย Clever Pay Game com เติม Identity V ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin สุดคุ้มนำโค้ด CONYZ ไปใส่ตอนชำระเงินก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก ว้ายลดเกิน เปย์ให้คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะจ๊ะ
เปล่า
เปิดไมค์หน้าพีในแปดสองมาเริ่มจากใครอ่ะ
ไม่ เออเล่นฮันแล้วก็เลยด่ากล้องก็เลยบอกว่ามึงเดี๋ยวกูลองเปิดไมค์ด่าฮันบ้าง
<laughs>
เล่นของมึง
ใช่ไหมเราไม่ดัง
skin ก็ เดินเท้าเปล่าไม่หนาวเหรอ
ใช่ไหม หนาวไม่หนาวตีเหรอ
ไหน
อ้าวเดี๋ยวมันมันมีในแปดสองหรอ
ใช่เพิ่มเข้ามาในแปดซองแล้ว
เออ เวอร์มาก map แคบสแตลอีดอก
เออถูกกูเห็นด้วย
เออ คือเพิ่มคือไม่ควรเพิ่มเข้ามาคือไอ้ map ที่ควรเพิ่มเข้ามาคือสนามแข่งม้ากับอีทำทองอ่ะก็ไม่เอาเข้ามาสักทีคือบอกคือปากบอกแต่ทำมาตั้งแต่สี่พันชาติแล้วไม่รู้อีหนอ
เออ อันนี้
ตอนไหน
แปดสองมึงไชน่าทาวน์
คืออุบาทเกินอ่ะบอกบอกตอบใน คิว แอนด์ เอ ตลอดว่าเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะทำให้แล้วอยู่ดีๆก็มีเนี่ยมาช็อต feel หักหน้า
<laughs> อยู่ดีๆ
คือเป็นควยอะไร
<laughs> อยู่ดีๆอีนี่ก็งอกขึ้นมาแบบตั้งแต่ไหนไม่รู้
เหมือนเป็นเนื้องอกโผล่ขึ้นมา
อุ้ยแล้วมันข้ามไม่ถึงจริงๆนะมึง
แล้วแบบเล็กเล็กอีดอกคือผีกับคนนะเกิดห่างกันอยู่ที่เดียวโดนสามสี่เก้าเจอกันอะ ตอนแรกเห็นบอกว่าจะเอาเข้ามาเออก็นึกว่าจะปรับแมปให้กว้างขึ้นสักเล็กน้อย
เท่าเดิมจ้ะ
โอ้โหเพื่อนจะตุยแล้วเนี่ย
เออใช่ไหมกี่มามาไกลให้หน่อย
อสุกะเมคอัพ มึงกูช่วยเพื่อนไม่ได้กูช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูช่วยเพื่อนไม่ได้ กูนั่งดักอยู่สามชาติ ว้าย
อ้าวแล้วกูส่งไม่ใช่ leader ค่ะ ไอ้จดหมายใหม่เลย
หนูโดนทำร้ายค่ะพี่พี่รอสันเถื่อนช่วยหนูด้วย
จดหมายให้ส่งจดหมายให้ วิ่งไววิ่งไววิ่งไว
ไหววิ่งไหววิ่งบิง
ตึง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 เอา
ตึง
แล้ว
ตึงตึงตึงสองลุมหนึ่ง
ด่าเปิดไมค์ด่ามาสิ
เอาเลย
ว้ายว้าย
เป็นที่อะไรลูก
เกาะทอง
กูกำลังไปกูกำลังไป
ว้ายสองลุมหนึ่ง
เสียก่อน
เกาะทองสนั่นเนี่ย
เกาะทองคู่ อีหอยเป็นอะไรคะทำไมชีวิตเป็นแบบนี้เกาะทองสองไร้เสี่ยวไฟอ้าวกิน
เน่ไม่น่ารอดแล้วไปไม่รอดแล้ว
อีผีบ้า ชีวิตมีความสุขมากมั้ง ปิดค่ะ แม่สองประเทศไหนน่ะ
ประเทศโอไฮโอ
โอ้ย
ไอ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวครึ่งเหลือสามแล้วอ่ะ
โอไฮโอเป็นรัฐไอ้เนอะ อีดอกโอไฮโอเป็นรัฐแล้วกูบอกเป็นประเทศโอ้ย
มึงแล้วทำไมมันไปเล่นชู้กับใครอ่ะดูดิ
ใครเล่นสู่ใครอ่ะ
นักต้มน้ำหอม
คือ พี่จริงซิลคำแหลกพี่พี่คือแบบ สุดยอดค่ะ
พี่เล่น ทำเหรอคะ
ฉันส่งกับฉันส่งจดหมายข้ามสปินให้แล้วให้กล้อง
ให้แล้วให้ใคร
อ้าว
อุ้ย
ติ
ไม่นะ
อุ้ย
ซิวค่ะ
พี่จริงซิลคำแรก
มึงกูไม่มีของกูไม่มีของอย่าทำร้าย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเปิดมีซีดูซังซองลงมาก่อน
อย่าทำร้าย
คือแต้มแต้มกูมีอยู่ ว้ายเธอเป็นหมอเหรอ
ไม่ใช่
<laughs> แล้วคนที่มาอยู่คือบุรุษ
จะเปิดคลินิกเถื่อน
คนยิงเป็นกูค่ะ
เป็นพยาบาลโอ้ยออกไม่ได้
โอ้ยหมอตี หมอตี
คือหมอไม่ทำหน้าที่เลยค่ะมัวแต่ซื้อของช้อปปิ้งออนไลน์
เออ
โอ้
กำลังเป็นกำลังเป็นเอ่อสิบแปดสิบแปดเจ็ดอยู่
แล้ว เออนี่เห็นไหมฉันด่าแล้วนางแล้วนางต้องใช้ความรุนแรงทางการพูดถึงจะเลิกรุม ฉันด่าแล้วนางก็แบบ ไปไปแยกกันไล่พี่จริงซิวค่ะมาแล้ว
เสร็จว่าหมด
โอ้ยแย่งไปซื้อของมาอีกทีหลังก็ไม่รักษาใคร
ค่ะ รอสั่นสกินนี้ได้มาแต่ไหนคะสวยเกินอ่ะ
โค้ดโค้ดฟรีป่ะคะ
ใครจะมาฮะใครจะ
เอาไปค่ะ
นั่นไง
มาทำลายพี่กูหรอมึงอะ
ฮิวไว
ว้ายมันจะทำลายกู
ฮิวฮิวฮิวน้ำหอมเออนั่นแหละนั่งกกไข่เอาไว้ดี
ฮิวไว
อีนามาเฮกระแตก
มาก
กูส่งจดหมายฮิวไวให้แล้วเพราะฉะนั้นพี่ต้องกลับมาฮิวหนูได้
กระแตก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  ว้ายสุด
อุ้ยอ่ะ
สุดมาก
มึงหลุมอยู่ไหนหลุมอยู่ไหนหลุมอยู่ไหนโอ๊ยไม่ต้องซื้อเลยอีเหี้ยโดนไล่
ฉันก็เล่นเหมือนกันค่ะอูฉางเธออย่ามั่นค่ะ
เม
ฉันโดนติดตึงฉันโดนติดตรึงฉันโดน
มึงมันกดกอทองใส่หมากกู
ฮะ
ติดตรึง ฉันโดนติดต้รึงฉันโดนติดตึงฉันโดนติดตึง
โอ
เออ
ว้า
ซื้อไปเลยค่ะเขาจะไปออกละกันแหละเธอก็ซื้อกันไปเลย
อ่าว่า เอ้าน้ำหอมเธอมาทิ้งอะไรไว้ตรงนี้เนี่ย
แล้วคือแพทแพทล่าสุดก็คือแพทแบบว่าแพทเซอร์มากอะ ปรับให้ปรับให้บุรุษไปรษณีย์ส่งหมาไปกัดแล้วหมาสตันหัน
จริงว้ายเราต้องออกแล้วนะเนี่ย
นะคะเราควรออกค่ะ
โอ้โหนักซิ่งสี่คูณร้อย
เป็นชิวคัมแบ็กที่ทำไม
มึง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 
ป่าน้ำแข็งใส่แม่ง ไอ้ยาตูมว้าย
อุ้ยหมากัน
cancel เวอร์ เออ
เออเออถูกถูกกูมาด้วยกูเอาด้วยกูเอาด้วยกูเอาด้วย
ทำร้ายเหรอ มามาซับพี่ซับ อ้าว ว้ายว้ายหนีหนีทุกคนหนีหนีออก
อุ้ยโดน วายชนะครั้งแรก
ว้ายสมน้ำหน้าอีพวกผีปีศาจ
อีดอกวาเลยอีดอกวาแรงใส่ขอบ
วายอยู่อยากเล่นได้แค่นี้หรอ
ฉันเอาคลิปนี้แหละไปตัดลงคำๆเซ็นเซอร์ทั้งคลิป
<laughs>
ฉันอัดคลิปนะคะคลิปทั้งหมดเจ็ดนาทีสนุกมากเยี่ยมไปเลยทุกคน entertain กันเก่งมาก